ภาษาพระทรมานมาจากธรรมะ ธรรมนะ ธรรมะก่อน นะสัจจะธรรมะขันติจาคะ อยู่ในชุดฆราวาสธรรมสี่ แล้วธรรมนะนี่ใช้เป็นศัพท์คำพูดต่างๆไวยากรณ์ธรรมนะ แปลสันสกฤตมาใช้มันมีระเข้ามาก็แผลงเป็นไทยเป็นทรมาน ทรมานพระพุทธเจ้าไปทรมานองคุลิมาลที่พูดเมื่อกี้ นะ ในเรื่องเก่าๆท่านจะใช้คำนี้ พระพุทธเจ้าไปทรมานเศรษฐี พระมหาโมคคัลลานะ มหาสาวกน่าไปทรมานเศรษฐีชื่อนั้นชื่อนั้นก็ขี้เหนียวเกินไป นะไปทรมานให้แกหายขี้เหนียว ไอ้ทรมานในที่นี้คือธรรมะ ธรรมะแปลว่าฝึก ไปฝึกก็คือไปแก้ ไปให้การศึกษา ไปฝึกแก้นิสัยเขา ให้มันดีขึ้น ปรับปรุง นะปรับแก้ การปรับแก้นี้เรียกว่าธรรมะ แล้วไทยก็เป็นทรมาน ธรรมนะ แล้วลายเอากายไปทำให้เขาเจ็บปวดไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เพี้ยนหมดเอานะเข้าใจแล้วนะเป็นว่าไปปรับแก้ ให้การศึกษาฝึกเขา ทำให้เขาเปลี่ยนมาเป็นคนดีคนที่มีปัญญาเป็นต้น